สวัสดีครับคุณอู๋เข้าคลินิกแก้หนี้มาหลายเดือนแล้วจะหยุดจ่ายแล้วรอ haircut อีกได้ไหม <laughs> ก่อนเข้ามีข้อเสนอมาแล้วแต่ไม่มีเงินขอบคุณครับ นี่แหละคือที่ผมมักจะบอกว่าคลินิกแก้หนี้เข้าได้ก็ดี แต่พอถึงเวลาที่คุณต้องจ่ายแล้วคุณจะท้อนี่แหละหลายคนก็มักจะชอบมาด่าผมอะใน TikTok หรืออะไรก็ตามนะที่ผมทำคลิปอยู่ใน TikTok ใช่ป่ะชอบมาด่ากันจังเลยบอกว่าไอ้เนี่ยช่องนี้มันชอบสอนให้คนไม่จ่ายหนี้ คือผมมักจะเสนอผมมักจะบอกว่าถ้าคุณจะจ่ายแล้วคุณจ่ายไม่สุดอะนะ อย่าไปทำเสียเวลาไม่มีประโยชน์นะอย่างวันนี้ลูกค้าผมคุยกับผม เราจ่ายเขาไปหน่อยนึงเขาจะได้เขาจะดูว่าเรามีความตั้งใจมีความพยายามไหม ถามว่าเขานี่คือใครพี่ <laughs> เขานี่คือใคร ธนาคารมันไม่ใช่เขาหรอกมัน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 ไม่มีตัวตนนะพี่ธนาคารเนี่ยเออมันเป็นระบบของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปจ่ายให้เขาเห็นใจหรืออะไรไม่จำเป็นนะครับอย่างเงี้ยแหละคลินิกแก้หนี้ถามว่าก็ถ้าไม่ไหวก็ก็ปล่อยไปแต่ผมไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะจะหยุดแล้วรอ haircut อีกได้ไหมคือถ้าเกิดเราไม่จ่ายคลินิกแก้หนี้คลินิกแก้หนี้เขาก็ล้มดีลหมดอยู่แล้วที่เราไปเซ็นสัญญาเขาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เจ้าหนี้แต่ละเจ้าที่มันรวบรวมไว้อยู่ในคลินิกแก้หนี้มันก็แตกกระเจิงไปเหมือนเดิมมันก็เอางี้ก็คือพูดง่ายคือแต่ละเจ้ามันก็มาเล่นพี่เหมือนเดิมแยกตัวกันไปนะแต่ส่วนถามว่าเขาจะ haircut อะไรให้ได้ไหมผมก็ตอบฟันธงให้ไม่ได้หรอกนะครับตอบฟันธงไม่ได้จริงๆนี่แต่ก็ต้องลองดูครับแต่ก็ต้องลองดู